ขอบคุณบริษัท SaijoDenki นะครับจริงๆถือว่าเป็นการมาเล่าสู่กันฟังนะครับจริงๆบ่ายๆอย่างนี้เราก็อย่าซีเรียสเยอะนะฮะ เป็น ความรู้ซึ่ง ในฐานะแม้กระทั่งไม่จำเป็นต้องเป็นแพทย์ก็ได้ครับในฐานะของคนทั่วไปเราก็ อยากจะรู้ว่า ในถ้าเกิดเรามีญาติพี่น้องหรือคนรู้จักในครอบครัวเป็นมะเร็งเนี่ยครับ เราต้องระวังอะไรบ้างเท่านั้นเองนะครับจริงๆในแง่ของคุณภาพอากาศมันก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่จะมีผลเกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วยของเขาเองนะครับอันนี้ก็ทุกคนเห็นรูปอย่างนี้ก็ทุกคนก็จะเข้าใจว่าเนี้ย น่าจะเกี่ยวข้องกับมะเร็งทีนี้ วันนี้เราไม่ได้พูดกันในแง่ของคุณภาพอากาศกับสาเหตุการเกิดมะเร็งเรารู้อยู่แล้วว่า PM 2.5 เนี่ยเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งอันนี้ไม่มีข้อสงสัยใดๆนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้ก็ทุกหน้าหนาวของปีในช่วงประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ผจญกับ PM 2.5 มาตลอดปีนี้ก็ต้องลุ้นอยู่เหมือนกันว่าจะหนักพอๆกับปีที่แล้วหรือเปล่านะฮะจริงๆก็วันนี้อากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราจะเห็นว่าฟ้ามันค่อนข้างหลัวมากนะฮะแสดงว่าจริงๆแล้วเวลาลมน้อยๆหรือลมนิ่งๆเราก็จะเห็นฝุ่นเยอะขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่าวันนี้เราพูดถึงกรณีที่ถ้าเกิดเป็นแล้วเราจะต้องระวังอะไรบ้างนะฮะ คุณภาพอากาศคงไม่ได้ส่งผลไปแล้วเพราะว่าเป็นมะเร็งเรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะแต่ว่า พอคนไข้เป็นมะเร็งก็ต้องรักษานะฮะทีนี้การรักษาในปัจจุบันที่เรารู้จักกันดีก็หนีไม่พ้นอยู่5อย่างนี้แหละครับนะครับคนไข้คนไหนผ่าตัดได้ก็ผ่าตัดนะครับ บางคนก็ได้รับการรักษาด้วยการฉายแสงบางคนได้เคมีบำบัดนะครับบางคนก็จำเป็นที่จะต้องได้ยาใหม่ๆทั้งหลายซึ่งเป็นยาซึ่งออกฤทธิ์มุ่งเป้ากับมะเร็งโดยเฉพาะแล้วก็สุดท้ายก็เป็นอาวุธใหม่ก็คือการใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับ สองอย่างหลังเนี่ยเป็นยาค่อนข้างใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยครับไม่ใช่คนไข้ซึ่งได้รับการรักษาแบบนั้นแต่ว่าเราจะคุ้นเคยกันดีกับ3อย่างแรกก็คือผ่าตัดนะครับฉายแสงเคมีบำบัดนะครับการผ่าตัดอาจจะไม่ได้ผลอะไรมากเพราะทีเดียวจบใช่ไหมเสร็จแล้วก็พักฟื้นกลับบ้านได้นะครับการฉายแสงกับเคมีบำบัดเนี่ยคนไข้ก็จะต้องไปมาไปมาระหว่างอยู่โรงพยาบาลกลับไปบ้านกลับไปโรงพยาบาลเป็นครั้งๆนะครับ คนที่กลัวสิ่งที่คนกลัวที่สุดก็คืออันที่3นี่แหละครับเคมีบำบัดเหตุผลเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า ผลข้างเคียงมันเยอะ นะผลข้างเคียงเยอะ อะไรบ้างฮะทุกคนรู้กันดีฮะผมร่วงคลื่นไส้อาเจียนอันนี้เป็นของซึ่งเราก็จะเจอบ่อยๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนซึ่งเคยมีประวัติได้เคมีบำบัดมาก่อนหรือว่ามีญาติหรือว่ามีคนรู้จัก ได้รับเคมีบำบัดนะครับก็จะหนีไม่พ้นของพวกนี้ครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังมีปัจจัยหรือผลข้างเคียงอื่นอีกเยอะแยะเลยซึ่งเป็นผลที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยในคนไข้ซึ่งได้ยาเคมีบำบัดนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาบางคนเนี่ยมีแผลในปากกินอาหารไม่ค่อยได้เพราะว่าเจ็บมากนะครับมีการอักเสบของเยื่อบุนะช่องปากทางเดินอาหารนะครับ บางคนเนี่ยมีปัญหาท้องเสียด้วยเพราะว่าเยื่อบุก็ตั้งแต่ทางเดินอาหารตั้งแต่ช่องปากลงไปจะถึงลำไส้ใช่ไหมครับนะฮะบางคนก็จะมีปัญหาเรื่องผื่นบางคนมีปัญหาเรื่องชาปลายมือปลายเท้าซึ่งอันนี้ ยาเคมีบำบัดหลายสูตรก็จะเกิดปัญหาของพวกนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งนะสิ่งหนึ่งซึ่งเลี่ยงยากมากในการได้ยาเคมีบำบัดก็คือภาวะภูมิคุ้มกันที่มันถูกกด เหตุผลเพราะว่าเคมีบำบัดเนี่ยครับ ผลข้างเคียงอย่างหนึ่งซึ่งพบบ่อยมากในเคมีบำบัดเกือบทุกตัวคือการกดไขกระดูกทำให้เม็ดเลือดขาวนั้นสร้างได้น้อยลงนะครับถึงแม้ว่าผลนี้จะเป็นชั่วคราวก็ตามนะครับแต่ในช่วงที่ได้เคมีบำบัดอยู่นะครับเม็ดเลือดขาวก็จะลดลงมากนะบางคนเนี่ยต่ำมากจนเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะครับอันนี้เป็นของที่คงจะเลี่ยงไม่ได้แน่ๆนะครับถามว่าเวลาเกิดอย่างนี้เนี่ย ข้อแนะนำของแพทย์ทำอย่างไรดีนะครับการเลี่ยงการติดเชื้อที่ง่ายที่สุดก็คือโอเคอย่าพยายามให้ทำให้ตัวเองเสี่ยงนะฮะ ทานอาหารเนี่ยพยายามทานอาหารสุกๆนะครับของสดของดิบเลี่ยงนะครับของอะไรซึ่งดูแล้วไม่ค่อยมั่นใจนะฮะ ร้านที่ไม่ค่อย สุขอนามัยไม่ค่อยดีเราก็เลี่ยงไปนะครับ การดูแลรักษาสุขภาพที่บ้านก็อาจจะต้องระวังนะครับเพราะว่า ในเมื่อภูมิคุ้มกันต่ำเนี่ยครับทางเข้าเชื้อเนี่ยเข้าทางไหนก็ติดง่ายทั้งนั้นนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือก็ต้องดูด้วยว่าเอ๊ะแล้วที่เหลือนะครับคุณภาพโดยรวมของสิ่งแวดล้อมเราเนี่ยดีแค่ไหน ของหลายอย่างอาจเป็นของซึ่งเราสามารถเลี่ยงได้เช่น พยายามเลี่ยงอาหารที่ไม่สะอาดใช่ไหมครับพยายามเลี่ยงของใช้ที่ไม่ค่อยสะอาดนักนะครับแต่ว่าอากาศที่คนไข้เองเนี่ยหายใจเข้าไปเนี่ย ของเราไม่สามารถเลี่ยงได้นะเราจะหายใจเอาอากาศมุมนี้ของห้องแต่ไม่เอามุมนั้นของบ้านอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นของที่เลี่ยงยากมาก อุบัติการณ์ของการติดเชื้อที่สัมพันธ์กับ การหายใจในคนไข้ที่ภูมิคุ้มกันต่ำก็จะหนีไม่พ้นเรื่องปอดบวม ใช่ไหมฮะปอดอักเสบนะเชื้อที่พบบ่อยๆใน ผู้ป่วยที่ภูมิคุ้มกันต่ำจากการรักษามะเร็งเนี่ยครับก็จะหนีไม่พ้นอันที่หนึ่งก็คือกลุ่มเชื้อรา เชื้อราโดยเฉพาะเม็ดเลือดขาวต่ำอันที่สองก็คือเชื้อแบคทีเรียบางชนิดซึ่งอยู่ในอากาศแล้วก็พบบ่อยอยู่แล้วในทั่วๆไปนะบรรยากาศทั่วๆไปเช่น เชื้อกลุ่ม มุมบนซ้ายเนี่ยฮะคือ Mycobacteria tuberculosis ก็คือเชื้อวัณโรคนะครับ เป็นเชื้อ แบคทีเรียตัวกลม Streptococcus pneumoniae นะครับเชื้อไมโครพลาสมาแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งมี ประวัติหรือมีความสัมพันธ์มากกับระบบอากาศไหลเวียนในบ้านหรืออาคารก็คือเชื้อที่ชื่อ Legionella pneumophila นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันของพวกนี้มันมีความเสี่ยงอย่างไรก็ตามอย่างไรได้บ้างอันที่หนึ่งก็คือก็ต้องมาดูว่าอากาศรอบตัวเราเนี่ยครับความสะอาดของอากาศที่อยู่รอบตัวคนหนึ่งคนเนี่ย มีเชื้อมากน้อยแค่ไหนหรือว่าสะอาดแค่ไหนเนี่ยขึ้นกับปัจจัยอะไรครับ ถ้าปัจจัยที่พบบ่อยที่สุดในบ้านเราคือความชื้น เหตุผลเพราะว่าบ้านเราเป็นบ้านเขตเมืองร้อนนะฮะร้อนชื้นความชื้นในอากาศที่สูงเนี่ยครับทำให้ เชื้อรา ในบ้านเนี่ยเจริญเติบโตดีมากบางทีเราจะเห็นนะมีคราบตะไคร่คราบเชื้อราเกิดขึ้นใช่ไหมครับเป็นดวงดวงบ้างหรือว่าบางทีพวกขนมอะไรที่วางทิ้งไว้ไม่ได้แช่เย็นเนี่ยสักพักหนึ่งก็จะมีเชื้อราเกิดขึ้นครับเพราะว่าความชื้นมันสูงนะความชื้นที่สูงเนี่ยครับทำให้เชื้อราเจริญเติบโตได้ดี ยิ่งถ้าเป็นหน้าฝนนะความชื้นยิ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าอากาศไหลเวียนในบ้านไม่ค่อยดีนักเนี่ยครับ ความชื้นที่สูงมากๆเนี่ยเชื้อราก็เจริญเติบโตได้นะครับ ใน พวกอุปกรณ์ทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับเครื่องปรับอากาศเนี่ยครับ เรารู้ว่าเวลาอากาศเย็นๆใช่ไหมครับ ความชื้นสูงๆเวลา เครื่องปรับอากาศทำงานมันก็จะมีหยดน้ำเกาะ พวกนี้ความชื้นที่จะสูงที่จะสะสมอยู่แล้วในบริเวณที่เรียกกริลใช่ไหมกริลหรือครีบที่ทำความเย็นทั้งหลายนะครับพวกนี้การระบายที่ไม่ดีนะครับก็จะเป็นต้นกำเนิดเชื้อราบางทีบางคนไม่ได้ล้างแอร์นานนะเปิดมาก็จะเห็นอะไรฮะ ตะไคร่ขึ้นนะบางคนก็เป็นเมือกๆอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะเห็นแล้วจริงๆมันเป็นแหล่งรังโรคที่ดีมาก อันนี้เป็นภาพจริงจากการเก็บ ตัวอย่างอากาศที่ไหลเวียนอยู่ในที่ปิดนะที่ปิดแล้วเอาไปเพาะเชื้อฮะ อันนี้เป็น เชื้อจุลชีพที่โตขึ้นมาจากอาหารเลี้ยงเชื้อนะฮะ มุมบนขวาเนี่ยคือเชื้อแบคทีเรีย นะฮะอาจจะมีเชื้อราอยู่บ้างแต่ว่า ภาพใหญ่อันนี้ครับอันนี้คือ เชื้อรากลุ่มก้อนของเชื้อราเราจะเห็นเป็นใยๆสายๆเนี่ยครับอันนี้คือเชื้อรานะครับพอเอาไปดูในกล้องจุลทรรศน์เราก็จะเห็นลักษณะเป็นสปอร์เป็นตุ่มๆขึ้นมาอันนี้ก็เป็นสายรานะฮะสายราซึ่งมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่ว่าพอเอาไปเลี้ยงเราจะเห็นนะพวกนี้เก็บจากอากาศนะอากาศ เชื้อราเนี่ยจะมีปัญหามากกับคนที่ภูมิคุ้มกันบกพร่อง เม็ดเลือดขาวต่ำมากๆความเสี่ยงต่อการติดเชื้อเป็นปอดอักเสบจากเชื้อรานะถ้าในวงการแพทย์จะรู้จักกันดี Aspergillus pneumonia นะโรคปอดบวมที่เกิดจาก เชื้อรานะครับซึ่งอันนี้รักษายากพอสมควรแล้วก็เป็นรุนแรงมากในคนที่เม็ดเลือดขาวต่ำ ถามว่าเอ๊ะแล้วคนธรรมดาทำไมไม่เป็นภูมิคุ้มกันเราดีฮะ ถ้าเม็ดเลือดขาวเราดีนะฮะ โอกาสที่เราจะติดเชื้อปอดอักเสบจากเชื้อราน้อยฮะน้อยมาก แต่ถ้าภูมิคุ้มกันเราไม่ดีนะครับโอกาสที่จะสูงขึ้นเยอะมากนะหลายสิบเท่า เอ๊ะมันมีเกณฑ์มาตรฐานที่เราพอยอมรับได้ไหมคุณภาพอากาศเรานี่เป็นที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยเราควรอยู่ในสภาวะอากาศแบบใดนะครับ มาตรฐานยุโรปเนี่ยจะค่อนข้างเข้มข้น นะ ก็บอกว่าถ้าเราสามารถจะเก็บเชื้อจุลินทรีย์ในอากาศ เอามาวิเคราะห์แล้วมาเลี้ยงได้เนี่ย ตอนหนึ่งลูกบาศก์เมตรกว้างยาวสูงนะ เนื้อที่นะกว้างยาว1เมตรและสูง1เมตรเนี่ยควรจะมีเชื้อไม่เกิน500 CFU CFU นี่มาจากการเพาะเชื้อฮะก็คือเกิดจากเชื้อ1ตัวเวลาเจริญมันเจริญขึ้นมาเป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ยครับ 1.1 ดวงเนี่ยครับเกิดจากเชื้อแค่ตัวเดียวแล้วมันเวลาอยู่บนจานเลี้ยงเชื้อแล้วมันก็โตขึ้นเป็นก้อนขึ้นมาเป็นกลุ่มก้อนอันนี้เกิดจากเชื้อตัวเดียวเองนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามันมีหลายจุดเนี่ยจริงๆก็เกิดจากเชื้อ ถ้านับได้กี่ดวงก็คือเท่านั้นตัวตอนเริ่มต้นที่เก็บ ไม่ควรเกิน500ตัวต่อ1ลูกบาศก์เมตร นะครับ WHO ให้เต็มที่เลยฮะในอากาศเราเนี่ยที่อาศัยอยู่ในอาคาร 1,000 ถามว่าอันนี้เยอะไปไหมเยอะนะ แต่ว่าคนธรรมดาไม่เป็นไรฮะ คนธรรมดาไม่เป็นไร ถ้าอากาศ ดีในห้องไร้เชื้อเนี่ย50อย่างเงี้ย50 CFU ต่อลูกบาศก์เมตร ห้องไร้เชื้อไม่ได้แปลว่าไม่มีเชื้อเลยนะฮะแต่ว่าโอกาสที่จะติดเชื้อจากอากาศลงไปเนี่ยต่ำมากเช่น ห้องคนไข้ที่ปลูกถ่ายอวัยวะ ปลูกถ่ายไขกระดูกพวกนี้ต้องไร้เชื้อมากใช่ไหมครับคนห้องผ่าตัดอย่างเงี้ยครับพวกนี้ก็จะเป็นห้องไร้เชื้อที่มีระดับเชื้อต่ำกว่า50นะฮะส่วนในบ้านเราบางทีขึ้นไป500ปัจจัยที่ส่งผลต่อคุณภาพอากาศหรือปริมาณเชื้อในอากาศมีมากน้อยเท่าไหร่เนี่ยก็ขึ้นกับ1การไหลเวียนอันนี้ตรงไปตรงมา ถ้าอากาศที่มีการไหลเวียนดีนะครับเชื้อมันจะโตยาก นะมันถูกกำจัดออกไปหมดแต่เชื้อที่อยู่ไหลเวียนอยู่ในที่ปิด แล้วยิ่งเป็นที่ปิดที่มีคนอยู่ ความชื้นมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆเมื่อความชื้นสูงขึ้นอุณหภูมิดีเหมาะสมเชื้อจะโตเร็ว นะครับโดยเฉพาะเชื้อรา อันที่สองก็อุณหภูมิและความชื้นบ้านเราก็เมืองร้อนเมืองชื้นพวกนี้ครับเชื้อจะโตเร็วมากแล้วก็สุดท้ายก็คือปริมาณ PM บางคนจะสงสัยเอ๊ะฝุ่นเกี่ยวอะไร นะฮะ ฝุ่นเนี่ยครับมันมี หลายบางคนบอก PM สูง PM สูงไม่ได้แปลว่ามันเป็นฝุ่นแบบเม็ดทรายหรือเป็นผงเสมอ บางทีมันก็เป็น droplet หรือว่า หยดของเหลวทั้งหลายที่มันฟุ้งกระจายอยู่ในนั้นแหละนะครับแล้วพวกนี้มันก็เป็นที่เกาะของเชื้อได้ดี เพราะฉะนั้นยิ่ง PM ในห้องนั้นสูง เชื้อก็จะเยอะไปด้วยตามกัน มีคนศึกษาแล้วด้วยครับว่าเอ๊ะอากาศอย่างในบริเวณที่คนไข้เยอะๆเนี่ยเขามีเชื้ออยู่เท่าไหร่เยอะมากนะฮะอันนี้เนี่ยยังดีนะฮะอันนี้ไม่ใช่ข้อมูลของประเทศไทย เราไม่รู้เหมือนกันว่าข้อมูลประเทศไทยดีแค่ไหนนะยังไม่เคยมีผลงานตีพิมพ์ แต่นี่เป็นข้อมูลมาเลเซียนะฮะข้อมูลที่ได้มาจากประเทศ ใกล้ๆเคียงกับเรานี่แหละ มาเลเซีย ตะวันออกกลางนะครับ แล้วก็มีที่แย่กว่าเราก็มีนะครับ เช่น มีการศึกษาในหลายประเทศใน แอฟริกานะครับ พบว่าอยู่ระหว่าง 2,000 กว่าถึง 8,000 กว่า เยอะมาก เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับก็ต้องระวังมากๆ ให้ปริมาณเชื้อในอากาศเนี่ยส่งผลต่อ ความเจ็บป่วยของผู้ป่วยแน่ๆนะครับ แล้วก็ประมาณครึ่งหนึ่งเป็นเชื้อที่ก่อโรคได้ฮะ อันนี้ก็ตรงไปตรงมาใน setting ของโรงพยาบาลย่อมมีเชื้อก่อโรคอยู่ล่องลอยอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยครับเป็นเชื้อที่ก่อโรคได้ ทีนี้ ในบางสถานการณ์ซึ่งเป็นสถานการณ์พิเศษมากๆ โดยเฉพาะในบริเวณที่ เป็นอาคารที่มีระบบแอร์กลาง คนรวมกันเยอะๆนะฮะ อันนี้ครับจะ เป็นที่เหมาะมากของเชื้อพิเศษตัวหนึ่งที่ชื่อ Legionella เชื้อนี้ในประวัติอดีตถ้ามีคนไปตามอ่านนะ Legionella เนี่ย Legion เนี่ยแปลว่ากองทัพ ของนักรบใช่ไหมฮะ เรื่องนี้เกิดขึ้นครั้งแรกใน ประเทศสหรัฐอเมริกาที่มี งานเลี้ยงรวมพลของ เหล่า ทหารผ่านศึกมาจัดงานเลี้ยงสังสรรค์กันแล้วพบว่าพอหลังจากงานเลี้ยงนั้นไป2 อาทิตย์ คนที่ไปงานเลี้ยงนั้นนะฮะติดเชื้อปอดบวมเพียบเลยครับ80 คนเยอะมาก แล้วเขาก็ไปดูว่าเอ๊ะทำไมจู่ๆก็ติดเชื้อกันทั้งกลุ่มนะ พบว่าเชื้อที่เจอเป็นครั้งแรกเนี่ย ไม่เคยเจอมาก่อนนะแล้วเชื้อเนี้ยสุดท้ายก็ตั้งชื่อเป็นชนิดใหม่ที่ชื่อ Legionella ก็ล้อไปกับชื่อของทหารผ่านศึกที่เข้าไป รวมกันอยู่ที่นั้นแล้วก็ติดเชื้อฮะ เขาก็ตามไปว่าเอ๊ะแล้วเหตุของการติดเชื้อขนาดหลายสิบคนในที่แห่งนั้นเกิดจากอะไร เกิดจากแอร์ฮะ แอร์ในตึกนั้นแหละครับ ตามไปได้เลยครับพบว่าแอร์ในตึกนั้นเนี่ยเป็นแหล่งรังโรคเลยครับเป็น reservoir เป็นที่กำเนิดของเชื้อตัวนี้ครับเพราะเชื้อตัวนี้มันไปเกาะอยู่ในระบบแอร์กลางของตึก เสร็จแล้วด้วยความชื้นแล้วเชื้อนี้มันก็ชอบมากครับมันสร้างสิ่งที่เรียก biofilm เป็นเหมือนเมือกๆอ่ะเกาะอยู่ ในช่องแอร์แล้วก็ระบบน้ำของแอร์หลังจากนั้นเชื้อก็โตเลยครับแล้วแอร์กลางเป็นยังไงครับพ่นลมมาตลอดเวลา กระจายเชื้อไปเรื่อยๆฮะ พอคนที่เป็นทหารผ่านศึกเข้าไปเกิดอะไรขึ้นครับ อายุเยอะนะฮะคนทหารผ่านศึกอายุเยอะมารวมพลกันนะฮะแต่ละคนก็ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะฮะกลับบ้านไปเอาเชื้อกลับไปด้วยฮะติดเชื้อกันเต็มไปหมดนะอันนี้เป็นประวัติศาสตร์เลยฮะหลังจากนั้นมาเนี่ยก็จะมีกระบวนการในการยกเครื่องใหม่หมดว่าต้องมีการกำหนดมาตรฐานของระบบ การปรับอากาศของอาคารภายในที่จะต้องดูแลโอกาสที่จะติดเชื้อลีเจเนลล่าร่วมด้วยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่สำคัญ ทีนี้ถ้าเรามาดูระบบการกรองนะครับถามว่าระบบการกรองที่เราใช้กันอยู่ไม่ว่าจะเป็น HEPA หรืออะไรเงี้ยมันสามารถจะกรองเชื้อเหล่านี้ได้หรือเปล่านะนี่ก็จะเป็นขนาดนะขนาดของเชื้อต่างๆนะครับเราจะเห็นว่าตั้งแต่ไวรัสนะ ด้านขวามือนะประมาณ 0.01 ใช่ไหมฮะ ถ้าเป็น ตัวโมก็คือเป็นเชื้อรานะฮะหรือสปอร์ของเชื้อราเนี่ยก็ประมาณ10นะไมครอนนะ พวกนี้ครับ ฟิลเตอร์ของ HEPA นะหรือระบบกรองที่ดีที่เรียก HEPA filter เนี่ยกรองได้เป็นส่วนใหญ่นะฮะกรองได้เป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้น ถ้าในสถานที่ซึ่งเราคิดว่าคุณภาพอากาศโดยเฉพาะ การติดเชื้อเป็นความเสี่ยงมีความสำคัญการใช้ระบบปรับอากาศหรือการกรองอากาศที่มี HEPA filter ก็จะช่วยได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สุขภาพสุขภาวะของบ้านนะ ก็ไม่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าโรงพยาบาลนะฮะเพราะฉะนั้น ในบ้านใครก็ตามหรือว่าคนรู้จักก็ตามที่มีคนไข้ไม่ใช่เฉพาะมะเร็งอย่างเดียวจะเป็นคนไข้ซึ่งมีความสุ่มเสี่ยงต่อ ภูมิคุ้มกันที่ไม่ค่อยดีนักเนี่ยครับคุณภาพอากาศที่อยู่ในอาคารหรืออยู่ในบ้านก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันครับขอบคุณครับ